เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนใช่ไหมการพูดคุยบนโต๊ะเจรจาที่มีการพูดคุยกันเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะถามทั้งคุณอนุทินทั้งคุณธรรมนัสว่าตกลงแล้วเนี่ยได้มีการพูดคุยเรื่องของตำแหน่งเก้าอี้หรือยังตกลงจะเป็นกระทรวงไหนอย่างไรนะบางช่วงบางตอนเนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามถามว่า
ค่ะ เก้าอี้ ค่ะ
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนำรายชื่อรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคกล้าธรรมมามอบให้
อา
แล้วถ้าเกิดว่าร้อยเอกธรรมนัสนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการด้วยตัวเองเนี่ย
อืม
จะเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ
จะมีปัญหาไหมหลายคนก็บอกเรื่องของคุณสมบัติจะเป็นยังไงลองดูจังหวะบางช่วงบางตอนกันหน่อยไม่ไม่รู้ว่าจะอึกอักกันยังไง
ติดคุณสมบัติอะไรไหม? ค่ะ ค่ะ
ดันไมค์พี่เข้าไปหน่อย
อันนี้จะแนะนำคนนอกไหมครับเสนอคนนอก
ดันดันไมค์พี่เข้าไปหน่อย
ท่านเอารายชื่อมา
รายชื่อของสสในมือ รายรายชื่อกระทรวงครม
ถามนายก
เอ่อรายชื่อนี่ เป็นระบุตัวเลยไหมคะหรือว่าส่งมาเกินนิดนึงให้ให้พิจารณากัน
จะไม่ได้ส่ง
รอบนี้พี่นัทจะนั่งเองหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
รอบนี้พี่นัทนั่งเองไหม
เนี่ยพอตอบคำก็จะถามคำที่สอง
ไม่มีปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาเนาะ แต่ก็ยังเป็นกระทรวงแบบที่เราถนัด
<laughs>
ก็บอกไม่มีปัญหาก็ตาม
พอเริ่มถามแล้วเหงื่อออกแล้ว
แบบพอข่าวออกไปคนโอ้แบบพี่นัทอยากนั่งกลาโหมเลย
อันนี้ให้ดูจังหวะห่วงสนทนากันนะผู้สื่อข่าวพยายามจะถามเนี่ยว่าถ้าเกิดนั่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยสำหรับผู้กองธรรมนัสเนี่ยมีปัญหาไหมคุณอนุทินบอกว่า
อืม เออ หมายถึงว่าอะไร หมายถึงคุณอนุทินมีปัญหาไหม หรือผู้กองจะมีปัญหาไหม
น่าจะเออ
คำถามเนี่ยคือ <laughs>
แล้วคุณอนุทินบอกว่าไม่มีปัญหา
เออ
อ่าพอถามว่าจะใช่กระทรวงที่ถนัดหรือเปล่าซึ่งคนก็บอกว่ามองว่าเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แหละ
เออ อ๋อค่ะ
คุณธรรมนัสผู้กองเริ่มแบบเออพอถามแล้วก็เหงื่อก็ออกเลย
<laughs> กาแฟร้อนหรือเปล่าชาร้อนหรือเปล่า
เออ ซับ ซับหน้าสักหน่อยซับหน้าสักนิดนึง
เออ อะ
นะ
ยังไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวค่ะ
ค่ะ
ขณะที่ความน่าจะชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นกระทรวงใหญ่ๆ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังค่ะ ที่พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ให้คุณวรภัคธัญญาวงศ์อดีตที่ปรึกษาคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสมัยก่อนนั้นนะคะให้คุณวรภัคมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง คุณอนุทินบอกว่ากระทรวงคลังเนี่ยมีเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องภาษีทรัมป์ที่จะไปสานต่อ รวมถึงเรื่องตลาดทุนในประเทศไทย และระหว่างประเทศ มีหลายเรื่องต้องได้รับการสานต่อให้เกิดความต่อเนื่องค่ะ แล้วนักข่าวก็ถามบอกว่าอ้าวไม่เกี่ยงเหรอที่เอาคนจากรัฐบาลที่แล้วมาทำงานด้วย คุณอนุทินก็บอกว่าสิ่งนี้ไงดีใจมากตนได้เชิญท่านอยู่แล้ว เพราะเป็นประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีพิชัย ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ ทุกอย่างดำเนินการต่อได้เลยค่ะ และเมื่อถามบอกว่าครม.เนี่ยมีคนนอกหรือเปล่า คุณอนุทินบอกว่ามี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลงล็อกทุกอย่างลงตัว หมดแล้วแต่รอเขย่ารอบสุดท้ายให้สมบูรณ์
อืมนะก็คือต้องรอว่าหลายคนก็จับตามองในวันสองวันนี้แหละ
ค่ะ
ว่าจะโผจะนิ่งหรือไม่อย่างไร